นู่นมันฝรั่งเราอยู่ตรงนู้น มาเร็ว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 โอ้ยโอ้ยชนชนอ่ะหลบแม่ลูกหลบแม่ เนี่ย หลายเดือนก่อนเราเอาเปลือกมันฝรั่งที่กินแล้วมาเททิ้งไว้แถว นี่ไง เนี่ยมันฝรั่งที่ ที่ปีที่แล้วโอ้ย ดูว่ามันมีหัวเยอะแค่ไหน อย่าบอกนะว่ามีหัวโอ้ยขุดโดนละ อุ้ยเยอะเยอะ อุ้ยไม่ได้ใส่ถุงมือ เนี่ยหมามันกินเนี่ย เนี่ยเนี่ยเข้ามาตรงนี้สิจ๊ะเออเนี่ยเนี่ย เนี่ย เราต้องขุดไม่งั้น ไม่งั้นหมาหมามันกินหมด หลบลูก อุ้ยสับโดนเลยโอ้ย ขาดครึ่งโนมันกินไม่ได้ลูก กินไม่ได้ถุงทอง โอ้เยอะแยะเลยดูทุกคนดู เนี่ยมันหัวมันฝรั่ง กินไม่ได้ลูก แม่ต้องเอาไปต้มก่อนแล้วพวกหนูค่อยกิน หมามันพากันกินกูโอ้ ไม่รู้ว่ามีหัวเยอะแค่ไหน โอ้นี่นี่ เนี่ยดู หัวสวยมากเลยเนี่ยเห็นไหมเฮีย เนี่ยเมื่อกี้อยู่ตรงนี้หัวหนึ่ง เราต้อง เราต้องขุดออกไม่งั้นหมามันกินกลัวมันตาย อ๋อ <laughs> ดูสิ จอบเฮียดูดู
อืม
ดูเออ เออไม่ดูอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย คือหลบก่อน เดี๋ยวยายไปต้มให้กินเนี่ย ยายต้มแล้วค่อยกินลูก พวกหนูพากันกินดิบมันเดี๋ยวตาย เนี่ยเยอะแยะเลย ปีที่แล้วยายไม่ได้สนใจยายเอาเปลือกมันมาเทไว้ เนี่ยเฮียดูสิ
อืม
ลงมาลงมา อู้ยเหมือนไข่เป็ดไข่ไก่เลยเนี่ยดาลิงเอาลงมาสิ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูสิ มันฝรั่งนะทุกคนดู เนี่ย มันฝรั่งขึ้นง่ายมากโอ้ย ให้เห็นหน้าเมียมั่งก็ได้เนี่ย ไปต้มให้หมากิน เราก็กินได้เดี๋ยวชุบแป้งทอดให้กิน เนี่ย ขุดจุกจิกเลย อือหือ เนี่ย ดู ตรงนี้นั่น ขุดตรงไหนก็เจอเนี่ย เนี่ยเนี่ยดูสิ เนี่ยตรงนี้ก็มีเนี่ย เนี่ย โอ้ย ตรงไหนอีก ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นหัว เห็นหมามันกินมันกินอะไรวะก็เลยมาดู เนี่ยบอกว่าอย่ากัดกระถางยาย หันไปดูมันสิเฮียเนี่ย ยายนึกว่าหมดเนี่ยเห็นไหม หืมไหน ยายดูว่ามีตรงไหนอีกก็ไม่คิดว่าจะเป็นหัวเยอะ ไหนหลบสิเด็กๆสับหัวนะเอ้ยดูสิ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวจะต้มให้กิน อุ้ยขอโทษลูกลบลบลบ โดนหัวหมาลงเข้าไปในนั้น ทองแดง โนโนลูก เปลือกมันฝรั่งไงนกก็เลยมาเทลง อ่ะไป นี่มันอุ้ยดูสิมันฝรั่งเต็มถังเลยเนี่ยต้องอย่างนี้เนี่ยจริงๆมันก็มีหลายจุดนะทุกคน ที่เราเคยทิ้งเปลือกมันฝรั่งไว้ คือไม่ได้ตั้งใจปลูกหรอก เราปอกกินแล้วก็เอาเปลือกมันมาเทเทคิดว่าให้เป็นปุ๋ยแล้วสังเกตว่าเคยมีต้นมันขึ้นแล้วตอนนี้ต้นมันก็เหี่ยวไปอย่างนี้ค่ะทุกคนเราลองมาขุดดูสิว่าจะมีหัวมันไหม ไหนนี่นี่นี่ว้าวเห็นไหมทุกคนจริงๆด้วยเป็นอย่างที่คิดเนี่ย หัวมันฝรั่งพันแดงเห็นไหมเอาไว้นี่ก่อน เคยเนี่ยเนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นไหม แค่เศษเปลือกมันแค่นั้นเอง เศษเปลือกเรามาทิ้งให้เป็นปุ๋ย แต่ว่า มันเป็นหัวค่ะทุกคน อันนี้อีกอีกสีหนึ่งพันแดงค่ะ ไม่ได้ใส่ถุงมืออีกแล้วหัวมันเยอะมากเอ้ย ดูสิแค่จะดูเล่นๆดิเนี่ย ว้าว ไหนไหน อ้ายทุกคนดูสิ เยอะเยอะเยอะนะ มันกระจายทั่วบริเวณบ้านเลย อ้ายสวยมากดูสิ มันฝรั่งมันปลูกง่ายมากโอ้ย มันฝรั่ง ไปหมดเลย อันนี้พันแดง โอ้ยมันมีอีกอ่ะ ขุดไม่ไหวแล้ว ต้องจ้างคนมาขุดแล้วมั้งเนี่ย มีอีกไหมโอ้ย มันฝรั่งสีแดง โอ้ย ดู ไปเอาถังมาใส่ก่อน เนี่ย เต็มเลยค่ะทุกคน โอ้ยตายแล้วมันฝรั่งทำไมเยอะอย่างนี้ พี่น้อง สรุปแล้ว มันฝรั่งที่เวลาเราจะกินเราปอกเปลือกเนี่ย เราเอาเปลือกเขามาปลูกได้ค่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจปลูก เอาเปลือกมาเทลงดินให้เป็นปุ๋ยให้กาเดนแต่กลายว่าเธอออกต้นออกลูกออกหัวค่ะทุกคนดูสิ โอ้ ยทุกสายพันธุ์เลยมันฝรั่ง ทั้งสีแดงสีขาว ปลูกง่ายค่ะทุกคน ยังมีอีกหลายจุดต้นมันขึ้น นึกว่าจะไม่มี เนี่ย มัน อันนี้คือ โอ้ยดูสิ สวยมาก ดูทุกคนมันฝรั่งสวยมาก เอาไว้ก่อน อันนี้ โอ้ยสวยสวย โอ้ยมันฝรั่งสวยมาก อันนี้ผักเนี่ยเนี่ยมีอีกเนี่ย เนี่ยแหละทุกคน คือมันเยอะมากขุดไม่ไหวแล้วต้องเลิกเหนื่อยค่ะ คือสังเกตดูว่าจริง ๆ แล้วรอบบริเวณหน้าบ้านหลังบ้านเลย ที่เราเคยทิ้งเปลือกมันฝรั่ง มันจะมีต้นมันฝรั่งขึ้น แล้วตรงไหนที่มีต้นมันขึ้น พอต้นมันแห้งเราไปขุดขุดดู ก็จะเจอหัวมันทุกจุดเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ขุดต่อไม่ไหวแล้ว เหนื่อย นี่ขุดแค่สามจุดนะคะ ทุกคนได้มันฝรั่งเยอะขนาดนี้เป็นถังเลยค่ะทุกคน โอ้ยเดี๋ยวจะต้มกินค่ะ